สวัสดีครับท่านผู้ปกครอง แล้วก็นักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายทวีการ ปทุมสันรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด ตอนนี้มี ข้อมูลที่จะมานำเรียนชี้แจงให้กับนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 1 คือ นักเรียนนักศึกษาชั้นปวส ปีที่ 1 ของวิทยาลัยการอาชีพทุกแผนกวิชาที่จะต้อง กรอกข้อมูล เกี่ยวกับการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยที่ท่านมีความประสงค์ที่จะศึกษา ในระบบปกติหรือระบบทวิภาคีตามรูปแบบที่ท่านต้องการวิทยาลัยจะดำเนินการจัดกลุ่มให้ท่านนะครับตามความประสงค์ของท่าน มีข้อมูลที่จะนำเรียนเกี่ยวกับการจัดการศึกษาการเรียนการสอนระบบปกติก็คือเรียนทั่วๆไปแต่เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงการแพร่ระบาดของ เชื้อโรคโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนในภาควิชา ทฤษฎีนี้ก็จะเป็นการเรียนออนไลน์ส่วนการเรียนปฏิบัตินั้นก็จะเป็นการเรียนใน โรงฝึกงานหรือในแผนกวิชาหรือในห้องปฏิบัติการที่มีครู ควบคุมนะครับแล้วก็ทำไมถึงต้องมาเรียนในวิทยาลัยในช่วงสถานการณ์เนื่องจากว่าการเรียนภาคปฏิบัตินั้นจะต้องฝึกทักษะตามใบงานจะต้องมีครูคอยให้คำแนะนำเพื่อที่จะให้นักเรียนสามารถฝึกทักษะ การปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องการใช้เครื่องมืออย่างมีความปลอดภัยนะครับการเรียนในระบบทวิภาคีนะครับบางท่านอาจจะไม่เข้าใจผู้ปกครองบางท่านอาจจะยังสงสัยอยู่ก็คือการ เรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยใน โรงงานหรือในสถานประกอบการที่นักเรียนนักศึกษา ประสงค์ที่จะไปฝึก อาชีพนะครับ ซึ่งจะมีสถานประกอบการร่วม กันกับวิทยาลัยจัดการเรียนการสอน นะครับตามหลักสูตรให้กับนักศึกษาที่มีความประสงค์จะเรียนระบบทวิภาคียกตัวอย่างเช่นบริษัทโฮดักนะครับ ได้ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดนั้นจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือหลักสูตรปวส ใน6สาขาวิชานะครับซึ่งประกอบไปด้วยสาขาวิชาการบัญชีสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจสาขาวิชาการจัดการสำนักงานสาขา วิชาช่างไฟฟ้ากำลังนะครับ และก็วิชาสาขาวิชาการตลาดเพราะนั้นนักเรียนนักศึกษาในสาขาทั้ง6สาขานี้นะครับ บริษัทโฮมโปรดักนั้นจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเรียนการสอนทั้งหมด นักศึกษานั้นจะปฏิบัติงานที่โรงงานนะครับก็ จะทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะ จบแล้วมีงานทำก็คือบริษัทก็จะบรรจุงานให้ รวมไปถึงบริษัท STE Enterprise นะครับ ก็จะ ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในระบบทวิภาคีร่วมกับวิทยาลัยให้กับนักเรียนนักศึกษา เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือกับนักศึกษา ชั้นปวส 1 ทุกแผนกวิชานะครับ ให้ท่านตอบ แบบสำรวจความต้องการของนักศึกษาในการเข้าเรียนในระบบทวิภาคีนะครับ โดยลิงก์กับ QR code นะครับ QR code ที่จะลิงก์กับคลิปวิดีโอ นี้นะครับตอบให้ท่านตอบกลับมาภายในให้กับวิทยาลัยภายในวันที่ 2 มิถุนายนนี้นะครับ เพื่อวิทยาลัยจะได้ดำเนินการ สำรวจข้อมูลแล้วก็แยกกลุ่มจัดการเรียนการสอนตามระบบที่ท่านต้องการทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอนำเรียนเบื้องต้นเพียงให้ท่านทราบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ